เรามาอยู่กันที่สำเพ็งอยู่กับ เดี๋ยวแว่นตาสิบบาท
ปืนฉีดน้ำค่ะสำคัญมากเพราะจะสงกรานต์แล้ว
อยากซื้อ กันน้ำค่ะ
สงกรานต์เราต้องจัดเต็มนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันที่สำเพ็งอยู่กับพี่วายแล้วก็พี่พลอยนะคะ พี่วายอยากซื้ออะไรบ้างคะ
ปืนฉีดน้ำค่ะสำคัญมากเพราะจะสงกรานต์แล้ว
เออซื้ออะไรพี่พลอยล่ะคะพี่พลอยอยากซื้อ กันน้ำค่ะ เออช่วงนี้เป็นช่วงที่ใกล้สงกรานต์แล้วเราก็จะมาดูกันนะคะว่า
สงกรานต์เราต้องจัดเต็มนะคะทุกคน
ใช่ ที่สำเพ็งมีอะไรบ้างในตอนนี้นะคะ ไปดูกัน
ในเรื่องของการเดินทางเรานั่งแท็กซี่มาลงฝั่งตรงข้ามซอยวานิชหนึ่งนะคะ แล้วก็เริ่มเดินจากฝั่งนี้กันก่อนเลย วันนี้พวกเราก็อยากมาดูกันนะคะว่าช่วงใกล้สงกรานต์นี้สำเพ็งมีอะไรขายบ้าง นอกจากพวกปืนฉีดน้ำพวกซองกันน้ำอะไรนี้ก็จะมีขายเป็นพวกของกระจุกกระจิกทั่วไปนะคะ มีสร้อยมีอุปกรณ์สำหรับงาน ดี ไอ วาย ที่สามารถซื้อไปทำเองหรือว่าจะซื้อไปขายต่อก็ได้นะคะ ยิ่งซื้อเยอะยิ่งราคาถูกลง
ส่งโหลละร้อยยี่สิบบาท
ถ้าร้อยยี่สิบตกอันเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสิบสองเอ่ออันละสิบบาท
ฮะ
ตกละสิบบาท
สิบบาท
ใช่ไหม อุ้ยจริงปะเนี่ย
จริงเหรอ
ยกโหลตกอันละสิบบาท ส่งร้อยยี่สิบ
อืมหนึ่งอันร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ อันนี้น่ะเหรอ ว้าว อุ้ยเดี๋ยวแว่นตาสิบบาท อันนี้มีแว่นใส่กันน้ำสงกรานต์ราคาสิบบาท
สำหรับร้านค้าที่เราไปเดินดูนะคะ อาจจะมีบางร้านถ่ายหน้าร้านมาบ้าง บางร้านลืมถ่ายบ้าง แต่ว่าเราจะบอกไว้ว่าตรงบริเวณแถบๆโซนนี้จะเป็นตรงข้ามซอยวานิชหนึ่งนะคะ ก็ลองเดินเดินหาดูก็ได้ทุกคนมันอยู่ในซอยละแวกนี้แหละ
อุ้ยน่ารักอ่ะ เป็นแบบที่ห้อยโทรศัพท์นะคะ อ๋อ อันเป็นสายสะพายโทรศัพท์ก็ได้แล้วก็
แล้วนี่ไงมันจะมีอันนี้แล้วเราก็ใส่เคส
อ๋อ แล้วก็เอาตัวนี้มาตกแต่ง ก็จะได้เป็นแบบประมาณนี้ ร้อยเป็นชื่อของเราก็ได้ แล้วก็ทำเป็นพวงกุญแจ อุ้ยน่ารักอะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นตัวอักษรภาษา
คือเราก็ชอบมาสำเพ็งนะที่แบบวันไหนต้องการของขวัญหรือต้องการซื้ออะไรกระจุกกระจิกไปทำอย่างเช่นเรื่องการร้อยลูกปัดหรือว่าซื้อของขวัญให้เพื่อนอะไรเงี้ยเราก็จะชอบมาเดินดูสำเพ็งนะคะ เพราะว่าที่สำเพ็งมันจะมีของน่ารักน่ารักให้เลือกดูได้เยอะแล้วก็บางชิ้นมันก็จะมีความพิเศษที่ในออนไลน์ไม่มีขายอ่ะต้องมาเดินดูที่สำเพ็งอ่ะทุกคนจะได้เลือกซื้อเยอะๆ
บาง ส่วนใหญ่ที่เรามาเดินสำเพ็งก็มาดูพวกลูกปัดพวกอุปกรณ์เครื่องประดับอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีขายที่สำเพ็งเยอะมีหลายร้านเลยให้เราได้สามารถไปเลือกและร้านนี้คือโดนจริตเรามากแกทั้งในเรื่องของลูกปัดพวกกำไลหินอะไรอย่างนี้สวยๆเนื่องด้วยช่วงนี้จะสงกรานต์แล้วใช่ไหมเราก็ต้องการ accessory ไปประดับสำหรับเล่นน้ำสงกรานต์กันก็คือพวกกิ๊บลายดอกไม้นั่นเอง ร้านนี้จะอยู่ฝั่งตรงข้ามซอยวานิชหนึ่งนะคะ เดินเข้ามาแป๊บหนึ่งไม่ไกลมากทางซ้ายมือก็จะเห็นนะคะ เป็นร้านขายกิ๊บน่ารักน่ารักบริเวณก็คือเหมือนเดิมมีทั้งขายปลีกและก็ขายส่ง ราคาปลีกจะอยู่ที่ ยี่สิบ แต่ถ้าเป็นราคาส่งจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อหนึ่งโลนะคะ ก็คือตกชิ้นละ สิบ บาทเองอะทุกคน พวกเราก็เลยแบบมาเลือกซื้อกิ๊บกันนะคะ และอันนี้คือโดนใจไว้สาว summer เลยคือเพลงไทล่าขึ้นเลยอ่ะทุกคน คือเอาไว้ติดผมใส่ไปเที่ยวทะเลสวยมาก พอออกมาจากร้านแล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมาเห็นปืนฉีดน้ำนี่เราก็ดูปืนฉีดน้ำเรื่อยๆเลยนะทุกคน มันก็อันนี้บอกใหญ่มาก สองร้อยยี่สิบ นะคะ แล้วก็เป็นราคาส่งกับราคาปลีกและทุกคนดูสินี่ที่เราบอกว่าบางอย่างในออนไลน์ไม่มีขายอ่ะก็คือแบบเป็นแนวประมาณนี้เลยอ่ะคือเขาทำออกมาแล้วมันน่ารักมากแต่เอ๊ะหรือมันมีขายแต่เราไม่รู้เองนี่นะคะเผื่อใครสนใจเราถ่ายหน้าร้านมาให้ด้วย นี่เลยร้านอยู่ตรงนี้ก็ไปตามหากันได้นะคะจริงในหัวคือไม่ได้คิดเลยว่าเราจะมาซื้ออะไรพอมาเห็นแล้วมันน่ารักไปหมดแล้วมันเลือกซื้อไม่ถูกเลยอะแล้วเราก็มาแวะร้านลูกปัดอีกร้านนะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นร้านที่ลูกปัดเม็ดใหญ่ๆฟุ้งฟิ้งอะสำหรับทำสายห้อยโทรศัพท์น่ารักน่ารักที่เราเห็นเขาทำขายกันนะคะ มาเดินรอบนี้เหมือนเรามาเดิน survey ของก่อนอะคือยังไม่มีในหัวเลยว่าจะซื้ออะไรแต่พอมาดูแล้วเราก็รู้สึกว่าเออว่ะฉันเริ่มปิ๊งไอเดียออกแล้วว่าจะทำอะไร ครั้งหน้าน่าจะมีกลับมาอีกนะคะ อาจจะเพราะวันไปเงินเดือนยังไม่ออกด้วยเลยไม่กล้าซื้ออะไรเยอะนะคะ และสิ่งแรกที่เราได้มาเลยก็คือปืนฉีดน้ำบอกหนึ่งนะคะ อันนี้ราคา หนึ่งร้อย บาท ตรงนี้ก็จะเป็นร้านลูกปัดร้านโปรดของเรานะคะ เพราะเขาทำมาแบบน่ารักมากแกดูสิมันเป็นซองเล็กๆ แล้วเขาขาย สิบ บาทอะเหมาะกับคนที่ต้องการร้อยลูกปัดแบบเล่นๆนะคะ ไม่ได้ทำขายจริงจังอะไรเงี้ยไม่อยากซื้อเป็นห่อใหญ่ๆ ก็ร้านนี้คือตอบโจทย์เลยร้านจะอยู่ตรงสี่แยกซอยที่เราเดินตรงเข้ามากัน เดินตรงมาสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะเจอเป็นสี่แยกนะคะ ร้านก็อยู่ฝั่งตรงข้ามเลย รู้สึกว่าสำเพ็งมีสินค้าแปลกใหม่ที่มีความน่ารักขึ้นเยอะเลยนะทุกคนแบบอาจจะอัปเดตตามเทรนด์ด้วยแหละแบบช่วงนี้มีอะไรที่ฮิตติดกระแสสำเพ็งก็คือ number one ที่มีสินค้านั้นๆเลยนะคะ แต่ก่อนตอนเด็กๆประมาณเราอายุ สิบ สี่สิบห้า มั้งมันจะฮิตสกุชชี่อ่ะ ตอนนั้นก็มาเดินดูสกุชชี่นะคะ คือสกุชชี่เต็มแถบทางเดินเลยเดินเข้ามาลึกๆสักแป๊บหนึ่งนะคะ
พอ
ก็มาเจอปืนฉีดน้ำน้อย คือแบบโอ้โห ใจเหลวเป๋วมากเลยเว้ยแก คือแบบมันน่ารักอ่ะ ดูสิ แล้วแบบไปยิงแบบปิ้วปิ้วปิ้วพอเป็นพิธีแค่นั้นน่ะ แล้วชิ้นไม่แพงมากเลยนะคะ หนึ่งชิ้น ห้าสิบ แต่ถ้าซื้อยกโหลก็ตกชิ้นละ สามสิบห้า บาท แล้วเราก็มาเจอภาพบาดตาบาดใจ อื้อหือ ไม่น่าใจร้อนซื้อเลย เรามาเจอปืน หนึ่งชิ้นห้าสิบอะทุกคน
เราก็เพิ่งมาคิดได้ว่าเออว่ะวันสงกรานต์เราจะถ่ายคอนเทนต์ด้วยนี่หว่า ถ้าซื้อปืนบ้างใหญ่ๆมาแบบนี้ มันจะไม่เกะกะเหรอ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ สรุปเล่นจนลืมถ่ายคอนเทนต์
สำหรับใครที่มาสำเพ็งนะคะ เราแนะนำว่าให้ลองเดินดูเข้าไปเรื่อยๆก่อน ถ้าถ้าชอบร้านไหนก็ปักไว้ เดี๋ยวค่อยแวะกลับมานะคะ ไปดูข้างหน้ากันก่อนเผื่อมันเจอสินค้าที่ถูกใจกว่านี้นะคะ
อ๋ออันอันนี้คือหมากเก็บสควิดเกมเหรอ
ใช่
โอ้โห ก้อนใหญ่อยู่นะ น่าจะไม่พอมือแล้ว
หมากเก็บเหรอ
ใช่ไหม หรือยางลบ
ไม่รู้
ส่วนอันนี้แว่นตากันน้ำเราจะมาใส่เหมือนกันไม่ได้ ฉันต้องเก๋กว่าก็มีนะทุกคน อุ๊ยน่ารักมากก็ร้านนี้ที่เราเกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ
แล้ว
ร้านจะอยู่ลึกๆเลย พอเดินเข้ามาอย่างนี้ อันนี้ก็คือเหมาะสำหรับคนที่จะทำขายแบบจริงจังเลยนะ เป็นอุปกรณ์ ดี ไอ วาย แล้วก็เป็นพวกแบบอะไหล่ต่างๆนะคะ จะเป็นโซ่ตัวห่วงอะไรอย่างนี้ แล้วก็กำไลนี้สวยมากเลยอ่ะทุกคน คือแบบนี่แพ้อะไรแบบนี้มาก แต่ติดตรงที่แบบมันใหญ่เกินไปอ่ะ แขนเราเล็ก ปัดนะคะ มีให้เลือกหลากสีเลย ถุงละ ห้าสิบ หรือว่าใครต้องการแพ็คใหญ่ก็จะเป็นแบบถุงละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นี้นะคะ นอกจากนี้ก็จะมีเป็นพวกกำไลหินธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ขายส่งพวกแบบ Evil Eye และสิ่งที่ตกเราได้ก็คือแบบงงมาก ทำไมฉันต้องเสียเงินให้อะไรแบบนี้ คือมันไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่เลยนะทุกคน แต่มันแบบมันน่ารักอะ แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากได้ เราก็เลยแบบเก็บมานะคะ แล้วก็อีกร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านที่เราชอบมากก็คือเป็นร้านที่ขายพวกหินมงคล คือตอนเด็กๆชอบสะสมหินมาก หินอะไรที่มันมีความวิบวับและแตกต่างจากหินทั่วไปอะไรเงี้ยคือหินพวกนี้สามารถนำไปตกแต่งบ้านก็ได้
ทุกคน
ส่วนใหญ่คนที่เอาไปตกแต่งห้องเขาจะไว้ใช้สำหรับแบบดึงดูดพลังงานดีๆนะคะ เพราะว่าหินแต่ละตัวมันจะมีความหมายแอบแฝงไว้อย่างเช่นหินสีชมพูก็จะช่วยในเรื่องของความรัก
อย่าง
และก็หินสีอื่นๆก็จะมีช่วยในเรื่องของการงานความสำเร็จความร่ำรวยเรื่องการเงินอะไรอย่างนี้แตกต่างกันไปนะคะ เราก็เดินย้อนกลับมาแล้วนะคะ เตรียมข้ามฝั่งไปที่ซอยวานิชหนึ่งกันค่ะ
เริ่มหิวแล้ว
มาซอยวานิดหนึ่งแล้ว โซนนี้ก็จะเป็น เหมือนเป็นผ้านะคะ กับพวกของเครื่องประดับเดี๋ยวลองเดิน
อีกอย่างหนึ่งที่เราลืมพูดไปก็คืออุปกรณ์ ดี ไอ วาย สำหรับเรซินนั่นเองที่สำเพ็งก็มีนะทุกคน ก็จะมีเป็นแบบรูปทรงผลไม้ดอกไม้นะคะ เอาไว้แบบประติดประต่อเอา มีเป็นแบบแพ็คด้วยนะคะ เสียดายที่ช่วงนี้ยังไม่มี plan ทำเรซินนะคะ เพราะว่าขี้เกียจ แต่พวกจี้ดอกมงดอกไม้หรืออะไรเงี้ยเอาไว้สำหรับตกแต่งงานเรซินของเราก็มีเยอะนะทุกคน แบบน่ารักมากดูสิ แล้วราคาก็ไม่แพงมากด้วยนะคะ โซนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะขายเป็นพวกแบบของบรรจุภัณฑ์มากกว่านะคะ พวกผ้าหรือว่าดอกไม้เอาไว้ตกแต่งห้อง จะไม่ค่อยมีขายพวกของจุกจิกเหมือนทางฝั่งตะกี้สักเท่าไหร่
สามชิ้นร้อย
อันนี้เท่าไหร่
หกสิบ โอ้ยตายแล้ว เราซื้อมาแล้วร้อยหนึ่งอ่ะ น้อย
จากนั้นเราก็เดินตรงมา มาโผล่ที่สะพานหันนะคะ ซึ่งบริเวณนี้เราเคยมาแล้วนะทุกคน ซึ่งก็คือตอนวันเทศกาลงานดิวาลีนั่นเอง และตรงทางนี้เหมือนมันจะไปต่อที่พาหุรัตน์ได้ด้วยนะทุกคน แบบมันจะเชื่อมๆกัน
มาหากินข้าวแล้วก็เข้าห้องน้ำที่เมกาสะพานเหล็กอะค่ะ อุ้ยอยากดูกล่องจุ่มพี่ไมค์
นี่เธอไปเดินเจเจมอหรือยังเหมือนสะพานเหล็กสองแล้วนะ
เรายังไม่เคยเลย
จริง ลองไปเดินนะ
โอเค ได้ เดี๋ยวลองดู
เมกะสะพานเหล็กก็จะเป็นหนึ่งในแหล่งที่ขึ้นชื่อในเรื่องพวกของเล่นของสุ่มที่แบบ import จากต่างประเทศ อย่างเช่นจีน ญี่ปุ่น หรือว่าพวก figure ที่มันหายากนะคะ ก็มาหาดูหรือว่าจะมาจุ่มที่นี่ได้นะคะ พวกกล้องรุ่นเก่ากล้องดิจิตอลเงี้ยก็มีด้วยนะทุกคน พอกินข้าวเสร็จนะคะ พวกเราก็กลับ เอ็ม อาร์ ที กัน สำหรับใครที่จะมา เอ็ม อาร์ ที นะคะ ก็ออกทางออกหนึ่ง สามยอด แล้วก็เลี้ยวขวามือข้ามถนนไปจะเจอกับเมกะสะพานเหล็ก แล้วก็เดินเลยเมกะสะพานเหล็กไปอีกสักนิดนึงก็จะเป็นสำเพ็งนะคะ
ไหนมาดูกันแต่ละคนได้อะไรมาบ้างนะมีของเรา ปืนฉีดน้ำ
การเดิน อุ้ยของคุณเยอะสุด เออมันเยอะจังวะ
เออ ของหนูมีแต่อะไรวะเนี่ย
อันนั้นมัน
จุกจิกมากเลย <laughs> มีแค่อันนี้ปืนฉีดน้ำ แล้วก็อันนี้ ไหนพี่พลอย อุ้ยสวยว่ะพอมันมาอยู่ด้วยกันหลาย ๆ อันอะสวยมากเลย
เอาซ้ำนี่
เออครับเปลี่ยนเลย
ชิวอะ
<laughs> นี
เหมือนเรามาขอแอร์
่อุ้ย อันนี้ฉีดแบบพอเป็นพิธี ปิ้วปิ้ว ส่วนอันนี้ก็แบบพอหอมปากหอมคอ <laughs> หนูน่าจะซื้อแบบพี่พลอยอ่ะ อันเล็กๆ
พอดูของกันสักแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็ขึ้น เอ็ม อาร์ ที มาเปลี่ยนที่ท่าพระจะได้ไม่ต้องนั่งยาวมากนะคะ วันนี้คือสนุกมาก มีพี่สาวไปเที่ยวด้วยนะคะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย